สวัสดีครับผม
เชิญเลยครับ
พอดีที่พูดกับช่างโดนว่าจะเอาไม mighty x ไปเปิดไปทำเครื่องนะครับผม
อ่าไปทำเครื่องแถวบ้านเนาะครับผม
ครับ
เป็นเป็นยังไงบ้างครับ
พอดี ไปเปิดบ้านสูบบ้านแล้วเขาบอกว่าอันบอกว่ามันเป็นรอยแบบเป็นรอยกินลึกครับรอยกินครับ
ปากวาล์วเริ่มสึกเริ่มหลวมนะ คราวนี้
ครับเป็นเป็นเป็นละเป็นเป็นเป็นรอยครับเขาว่าครับ
อ่าถ้างั้นก็ต้องให้เขาตรวจเช็คแก้ไขก่อนตอนนี้เขา ตีราคาเหมาไปเท่าไหร่อ่ะกี่บาทนะ
สามหมื่นห้าครับ
อ่าตอนแรกที่คุยกันหมื่นเท่าไหร่อ่ะ
ที่แรกอันว่าเปลี่ยนแต่หมวกวาล์วกับแหวนเฉยๆครับเพราะพอเปิดออกมาแล้วมันเยอะครับ
อืมนี่แหละอย่างที่ช่างดลพูดเลยหรือเปล่าล่ะ
ครับผม
อ่าคราวนี้ งบประมาณเท่าไหร่ล่ะครับตอนแรกที่คุยกันไว้หมื่นต้นๆหรือเปล่าที่ที่จำได้ที่คุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
หมื่น หมื่นแปดครับ
หมื่นแปดอ่าตอนนี้ก็งบประมาณสูงขึ้นมาแล้วเนาะ
ครับพอพอดี
ครับ
อะไร cooler อะไรมันรั่วเลยครับน้ำมันกัดครับ
อ๋อ oil cooler เหรอ
oil cooler มันรั่วค
oil cooler รั่วอ๋อโอเค
รับผม
แล้วคันนี้ฝาสูบยังสวยอยู่ไหมล่ะช่างเขาจบราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
สามหมื่นห้าครับประมาณสามหมื่นกลางๆ
รับประกันยังไงครับใช้อะไรแท้หรืออะไรเทียมครับ
เขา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 ก็ว่าอะไรแท้เลยครับ
โอเคถ้าอะไรแท้ทุกชิ้นหรือเปล่าครับหรืออะไรแท้แค่ประเก็นต้องถามให้เคลียร์นะ
ครับเขาก็ว่า ผมผมผมก็เน้นๆบอกว่าอะไรแท้ทุกชิ้นครับ
อ่าถ้าอะไรแท้ทุกชิ้น
เขาเขาก็ได้ยินอยู่ครับ
ถ้าอะไรแท้ทุกชิ้นก็โอเคฮะทำลายลักษณ์อักษรไว้ก็ดีนะ ทำบันทึกไว้ก็ดีนะครับแล้วให้เขาเซ็นไว้ด้วยนะครับแล้วรับประกันยังไงล่ะครับ
รับประกันนี้ยังไม่ได้พูดครับ
อันดับแรกนะครับคือหนึ่งนะครับใช้อะไหล่แท้หรืออะไหล่เทียมนะครับสองการรับประกันเป็นอย่างไรนะครับสามอาการที่ซ่อมถ้าทำแล้วจบไหม นะครับอันนี้คุยตกลงกันให้ชัดเจนก่อนนะครับ
ตี ช่างรถครับถ้าอัน ถ้าไปตีปอกต้องเปลี่ยนลูกใหม่นะครับ
ถ้าตีปอกต้องเปลี่ยนลูกใหม่ครับเปลี่ยนแหวนใหม่เปลี่ยนลูกใหม่แต่ถ้ามีอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ
อ๋อ ครับ
ต้องคว้านใส่ oversize ต้องเปลี่ยนลูกนะครับ
ครับผมพอพอดีช่างช่างเขาว่า
อ่า ลูกลูกลูกเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้า ไปตีปอกต้อง
ลูกสูบเป็นยังไงบ้างอ่ะต้องดูก่อน รถวิ่งไปกี่แสนโลแล้วฮะช่างดลจำตัวเลขไม่ไม่ได้อ่ะกี่แสนละ
ลูก หกแสนกว่าแล้วครับ
อ๋อถ้าหกแสนกว่ามีโอกาสครับมีโอกาสอาจจะต้องเปลี่ยนลูกด้วยนะครับ
ครับเห็นช่างบอกว่าอย่างนั้นครับ
คว้าน อ่าคว้านสวมปอกเปลี่ยนลูกเลยนะครับ ถ้าจริงๆแล้วถ้าคว้านสวมปอกเปลี่ยนลูกเนี่ยเอ่อ
ครับ
อะไหล่แท้ทั้งหมดโทษนะฮะถ้าเปลี่ยนลูกด้วยราคานี้ใช่เหรอ ถ้าเปลี่ยนลูกแท้ผมว่าไม่ใช่นะราคา สามหมื่นห้าพัน เนี่ย มันต้องเกิน
มันมัน มันนั่นเกินไปไปเหรอครับ
ใช่ฮะราคามันต้องแพงกว่านี้นะถ้าใช้ลูกสูบแท้นะ
อ๋อ
มีชาร์ปอกชาร์ปก้านด้วยนะครับ
แกแกอันแกแกว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาคิดสี่หมื่นกว่า
ใช่เพราะว่าถ้าถ้าเปลี่ยนลูกนะเปลี่ยนลูกสูบสี่ลูกนะครับ แล้วก็มีชาร์ปอกชาร์ปก้านด้วยนะครับ
เขาเขาเขาว่าลูกสูบประมาณหกพันครับ
อ่าถ้าถ้าเป็นของแท้ใช่พอเฉพาะลูกสูบมันก็หลายพันแล้วใช่ครับ
ครับผม
ถ้าใช้อะไหล่แท้ทั้งหมดโอเคถ้ารู้จักกันสนิทกันก็โอเคครับแต่ผมมองแล้วราคา
อ๋อ
สามหมื่นห้าพัน ถ้าเป็นลูกแท้ คว้านสวมปอกถือว่าไม่แพงนะราคานี้นะครับคราวนี้ก็ไปเน้นเรื่องการรับประกันนะครับเพราะว่าราคาซ่อมรถดีเซลเนี่ยถ้าถึงขั้นคว้านเปลี่ยนลูกเนี่ยนะฮะต้องมีต้องมี
ครับ
สี่หมื่นห้าพัน บวกลบนะ
อ๋อเหรอครับ
นะครับถ้าใช้อะไหล่แท้ทุกชิ้นนะครับผมครับแล้วก็สำคัญที่การรับประกันครับมีแค่นั้นเองนะครับ
ครับ อ๋อครับผม
อ่าคุยกันเรื่องการรับประกันด้วยนะครับสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าของท่านมีรายการเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะนะฮะก็เป็นไปตามที่ช่างดล
ครับครับผม ครับ
บอกไว้ว่าโอเคอาจจะมีเพิ่มเติม ถูกไหมครับ
เพราะว่ามันเจอเรื่อยครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องดูนะครับเวลาท่าน แล้วลองหาเครื่องเชียงกงดูยังครับ เครื่องมือสอง
ยังครับผม
อืม
พอ
ลองให้ช่างเขาลองเทียบราคาเครื่องยนต์มือสองดูหน่อยนะ
พอดี เขาเอาไปลงกลึงครับเปิด ยกเครื่องไป เอา
อ๋อสรุปก็คือท่านต้องทำแล้วแหละถ้างั้นอ่ะ
ครับผม
<laughs> โอเคนะโอเค
ไม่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 เกินพรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วครับเพราะว่าผมเอาไปทิ้งไว้วันจันทร์ครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค อ่าโอเคถ้างั้นก็โอเคครับก็คือสำคัญที่การรับประกันนั่นแหละนะครับให้เป็น
อ๋อครับผม
รับประกันเป็นลายลักษณ์อักษรนะนี้อันนี้คือด้วยความห่วงใยนะครับไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นนะครับเพราะฉะนั้น
ครับครับครับผม
ก็ขอให้ขอให้ใช้รถด้วยด้วยความสุขใจแล้วก็มีปัญหาก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับแล้วก็หลังซ่อมเสร็จแล้วยังไงก็โทรมารายงานด้วยนะครับ
ครับครับผม
จะได้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ใช้รถท่านอื่นด้วยนะครับ
ครับครับ อันช่างดวงครับเวลาติดเครื่องมานี่มันต้องขับกี่เดือนถึงถึงจะเข้าที่ครับ
ครับ คือจริงๆแล้วนะครับถ้าเป็นที่ช่างดลทำ Complete Overhaul ให้แล้วลักษณะของการเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกแบบนี้นะครับ
ครับ
สำหรับรถที่ใช้อะไหล่แท้นะครับก็ต้องหนึ่งน้ำมันเครื่อง นะครับก็ สองพัน กิโลครับ สองพัน กิโลมาปรับขันฝาสูบอีกหนึ่งครั้ง นะครับ เพราะท่านทำ Complete Overhaul ความเร็วไม่ควรใช้ความเร็วเกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรชั่วโมงนะครับ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าท่านเปลี่ยนแหวนใหม่ลูกใหม่ นะครับแล้วก็ทำปลอกใหม่ด้วยถ้าใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยไม่ดีครับนะครับแล้วก็น้ำมัน
มันนานไหมครับถึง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 จะเข้าที่ครับ
สองพัน โลครับ
ถ้า
สองพัน โลครับ
อ๋อ สองพันโล
run-in เนี่ยว่าง่าย run-in เนี่ยนะครับ run-in สัก สองพัน โลอย่าขับเร็วนะครับขับสัก หกสิบถึงแปดสิบ อย่าให้ถึงร้อยนะครับ
อ๋อครับผม
สองพัน โลก็จะดีมากเลยนะครับถ้าท่านขับเร็วเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อแหวนลูกสูบกับตัวปลอกยังไม่ matching กันนะครับปัญหาที่เกิดคือการการเสียดสีการสึกหรอเนี่ยสำคัญมากนะครับแล้วก็ฉันใช้ประมาณ
ครับครับ
สองพัน โลสังเกตระดับน้ำมันเครื่องดูนิดนึงนะครับน้ำมันเครื่องจะต้องไม่ขาดแล้วนะครับ
อ๋อสองพันโลเหรอครับ
อ่า ครับ สองพัน กิโลครับครับ
ถ้าน้ำถ้าถ้าถ้าน้ำเครื่องปก
อันนี้คือในกรณีที่ในในกรณีที่มาทำกับช่างดลช่างดลจะบอกผู้ใช้รถแบบนั้นนะครับแต่
ปกติดี
ของท่านต้องปรึกษาช่างหน้างานอีกครั้งหนึ่งนะของท่านนะครับ
อ๋อครับครับผม
แต่แต่ของผมเนี่ย สองพัน กิโลครับแนะนำให้ใช้ สองพัน โลแล้วก็ไม่ควรใช้ความเร็วเกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรชั่วโมงนะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็สังเกตน้ำมันเครื่องด้วยนะครับสังเกตน้ำมันเครื่องกับระดับน้ำรถที่อยู่ในช่วง run-in ที่หลังจาก complete overhaul แบบนี้แบบที่ท่านพูดนะอ่าจะต้องระดับน้ำกับน้ำมันเครื่องต้องไม่ขาดครับ
ครับ
ถ้าระดับน้ำกับน้ำมันเครื่องขาดแสดงว่ามีรอยรั่วหรือ มีปัญหาตรงจุดอื่นต้องให้ช่างเขาตรวจเช็คด้วยนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่ารถเราวิ่งมาแล้ว หกแสน กิโลนะครับต้องให้อยู่ในการดูแลของ
ครับ
ช่างอย่างรอบคอบอย่างใกล้ชิดนะครับมีแค่นั้นเองครับ
อ๋อครับผม
รถท่านถ้าทำขนาดนี้แล้วต้องไม่กินน้ำมันเครื่องแล้วครับถ้ากินน้ำมันเครื่องนะครับก็ต้องเป็นจาก ในจุดที่ทำยกตัวอย่างเช่นปอกวาล์วนะครับอาจมาไม่แน่นนะครับหรือแหวนกับ liner แหวนกับตัว liner ยังไม่เข้าที่นะครับ สองพันโลครับจะต้องน้ำมันเครื่องจะต้องไม่หายแล้วนะครับ
อ๋อ ถ้าสองพันโลไม่ไม่หายคือปกปกติครับ
จบปกติเลยครับใช่ครับแล้วคราวนี้พอพอเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือปรับขันฝาสูบเรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้ความเร็วปกติได้ครับครับความเร็วปกติที่บอกนี่คือ
อ๋อ อ๋อครับครับผม
ตามกฎหมายกำหนดนะไม่ใช่ซัดไปร้อยหก
ครับ
ร้อยเจ็ดนะอันนั้นผิดกฎหมายนะครับนะ
ครับผม
ยินดีครับและไงรายงานด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ครับ ขอบ ครับผม ครับผมขอบ